นี่ค่ะเราใช้ฟืน กำลังต้มค่ะใช้ฟืนต้มลวกผัก ต้มก็ได้ลวกผักก็ได้เนี่ยค่ะใช้ฟืน ถูกใจ ก็ สั่งซื้อได้นะคะ ใช้ถ่านก็ดีใช้ฟืนก็ได้ค่ะ ใช้ได้หลายรูปแบบ ใช้กับ หม้อใบเล็กก็ได้หม้อใบใหญ่ก็ได้ กระทะใบเล็กก็ได้กระทะใบใหญ่ก็ได้ หรือปิ้งย่างก็ได้ค่ะได้ ทุก อย่าง ที่เราสรรหา ก็คุ้มกับราคาที่ซื้อนะคะเพราะว่ามันเป็นเหล็ก ใช้ซื้อใบเดียวใช้ได้ชั่วลูกชั่วหลานเลยค่ะ ถ้า ใครสนใจก็ทักแชทสอบถามหรือสั่งซื้อได้นะคะ